หยุดกลัว ทุกคนทุกคนเคยได้ยิน ทุกคนเคยได้ยินมีม There is nothing we can do do deliver แล้วอันนี้คือเกมที่แท้จริงนะทุกคนว้าเกมนี้นั้นชื่อว่า Guts and Blackpowder ทุกคน
กดอะไรอ่ะ
ซึ่ง ทุกคนน่าจะเคยได้ยินเพลงเอ่อไอมีมมันนั้นอะ There's nothing we can do อะตู้ตู้อะไรนั่นอะ
อ๋อ
ซึ่งพ่อจะมาดูกันนะทุกคนว่าพ่อจะมารอดอยู่รอดใน Guts and Blackpowder ได้หรือเปล่า มาเริ่มกันเลย
เขาเนี่ย
มา medium medium
น่ากลัว อ่ะดิ มีเดียมเลยเหรอ
อ่ะก็เข้าเลย
จอยแมป
เดี๋ยวแรกไงเร็วพร้อมยังหยุดอย่ากลัว ใส่หูฟังเท่ากับเธออยู่ในโลกแห่งเกม หยุด มาเลือกด่านไหน
อ่ะเอาด่าน
เอาด่านเรือไหม
ด่านอันนี้
เออก็ได้ เอาด่านนี้ไหมเอาเอาเรือไหมเพราะนั้นดูน่ากลัวกว่าเดี๋ยวอันนี้ครั้งแรกที่เราเล่นกับเมนดี้นะหมายถึงเคยเข้ามาเล่นแล้วแต่
กราฟิกเหมือนจริงมากจริง
There's there's nothing we can do bro. เริ่มยัง
โอ้ยนี่มันเขาใส่ภาพนี่รอแป๊บนึงนะ
ยังไม่เริ่มมั้ง <laughs> น่ากลัว
อะไรนะครู
โหลดอยู่
อ๋อพวกเราขึ้นได้เธออยู่ใต้ทะเลนะคุณ
น่ากลัวเริ่มพร้อมยังไม่ได้
ไม่น่ากลัวเลย
พร้อมยัง
น่ากลัวเลย
พร้อมยัง
เอออะไรอ่ะต้องทำอะไรอ่ะต้องทำอะไรนะคุณ
เฮ้ย มาแล้ว
โอ้ซอมบี้เหรอ
มาแล้วยิง
ยิงอยู่
ไปช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ยิงอยู่
ช่วยหน่อยตรงเนี้ยช่วยเราหน่อย
เบส
ยิงยิง
โอ้เบส
ไปต่อ There's nothing we can do bro ขึ้นเนี่ยขึ้นมาแล้วอย่าเพิ่ง อย่าอย่าลงไปนะ ยิงอ่ะถอยช่วยเราหน่อยนี่ช่วยเราหน่อยข้างล่างอ่ะเราต้องการ
เขาอยู่ไหนอ่ะ
ตาย
อ้าวแล้วคงฉันโดนลุม
ยากจริงๆ ให้มามีมาเล่นด้วยปะน่าจะน่ากลัวดีวะ
ฉันนึกว่าจะเป็นภาพผีเหมือนในหน้าปกอ่ะ
อ่ะเอาเดิมเอาเดิมไหม
นึกว่าภาพผีเหมือนในหน้าปก
หนึ่งดึงดึงดึง
ไม่เหมือน ก็หน้าไม่น่ากลัวพอ
ทุกคน ต้องช่วยกันนะ สมมติเราโดนกัดเธอก็ต้องช่วยเรานะ
เรา
เข้าใจ จะเริ่มแล้ว You know Diplomat นั่นไง ยิง เมนี่ถอยยิง ยิงนานมาก
ใช้มีดนะคง มีด
ช่วยหน่อย Thanks bro.
ทีคืออะไรอ่ะ
ช่วยหน่อย รอหยุดพักก่อน เธอใกล้ตายแล้วมันดิ มาทางนี้ไหม รีโหลดก่อน อย่าเพิ่ง
เชี่ย ว้าย
ถอย
ใช้มีดก่อน มีด
อันนี้ถอย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอันอื่นไหมเอานี้ไหม น่าจะง่ายกว่าไหม
เธอเอามีเดียมอ่ะ ต้องมี
ไม่มันคือกราฟิกมีเดียม
นี่แค่ภาพเสมือนจริงไม่เห็น ก็ได้ โหน่ากลัวมากเลยนะนะคุณ นะ
มาแล้วมันนี่หยด ไอ้ เกิดปากเหรอ ไอ้ นี่มาเร็วเริ่มแล้ว ดี หยุดยะ ไอ้บ้า หาของมา activate cannon เร็ว ขึ้นมาบนวะ no
สมนายบ้า
อย่าเพิ่งมันนี่มาเพิ่มละ
นะ
อย่าเพิ่งถอยอันนี้เธอเฝ้าหน่อยนะ เดี๋ยวเราขอลงไป
ตายหมดเลย โค
no
ก ไม่ช่วยเราเลยอ่ะ โดนกัด
ช่วยแล้ว ช่วยแล้ว เป็นไรบ้าง
โดนกัด โดนกัด
ช่วยแล้ว เออไอ้ทรยศเมื่อกี้เราทำไม เมื่อกี้เราทำไม ไอ้มินดี้
<laughs>
กินงู อันนี้ไหม เอาอันอันนี้ไหม เด้อ
เอ้ยตลกอ่ะ ดูหน้าใกล้ๆมันดี หน้าแก่อะ เจ็บ
มันเจ็บเหมือนกัน มันจะผีมาค่ะ น่ากลัว
น่ากลัว ลายคง
เริ่มแล้วพร้อมยัง เดตามลงมาขึ้นมาบนนี้เธอเธอ defense อยู่ตรงนี้นะ
อืม
เดี๋ยวขึ้นไปยิงข้างบน เอ้ยมามา defense กันตรงนี้มาเริ่มยังอย่าเพิ่งนะ
อร่อย
ไอ้กลับขึ้นมาเร็ว
มันขึ้นมาได้นี่
ยิง จัดการ
เฮ้ยคุณ
ถอย
เจด้า อะไรสีแดงอ่ะเดี๋ยวคง
ไม่รู้ฆ่ามันไปเถอะ
เฮ้ยฉันบักเข้ามา
ไม่มันเข้ามาได้ นี่ อยู่ในนี้ เดี๋ยวเราป้องกันข้างล่างนะ อยู่ข้างบนนั่นแหละอยู่ข้างบน มันไม่มาแล้วน่ากลัว เวฟสองแล้วนี่เดี๋ยวเราป้องกัน เอาเปิดทำอะไรกระจก นี่มันดีกลับเข้าไป มันดีเดี๋ยวเราเฝ้าตรงนี้นะ ช่วยหน่อย
ทำไมมันมันมา
มันพังเข้ามาแล้ว
อ้าว
ช่วยหน่อย
อ้าว แล้วคุณ
ดูเราเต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  Help me, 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 help.
อันนี้พวกพวกเขาเรียกว่าอะไรนะนาวีอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผีกระแสสือ
ไม่ใช่
นี้บุกไปในห้า สี่เมียจะมาในฝันสาม ตึง
อะไรนะคุณ ดูดิ จริงๆแล้วมันจะควรมาแบบนี้แต่ไม่พวกเราก็โชคดีแล้วล่ะที่ไม่ได้มาแบบ
ก็ยังเท่ากันนั่นแหละคนน้อย
Act like an angel just like crazy girl da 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 da
Cringe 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 cringe
da da มันคือเพลงแล้วคุณมัน cringe ได้ยังไงก่อน
เดี๋ยวลองเพลงได้แล้วแม่นี่
อ๋อ
Just shut up just shut up up
เดี๋ยวเดี๋ยว I gonna shoot you more you saw my shoe eh gonna better just my shoe you got me you know for fair
just shut up อืม
แล้วคงไม่รู้ หรอกว่าเพลงนั้นมันแปลกๆ